สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับหมอผีเขมรอุ๊ชิตับ <laughs> วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปดูนะครับ ฝูงบินถล่มโลก ตอนนี้ ข้าศึกมันกำลังบุก มาที่บ้านประทัดบุ ตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งต้นไม้แห่งหนึ่ง มันมีสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดด้วย หลายล้านตัวเลยทีเดียวท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าเราไม่กลัวเรามีนักล่า <laughs> นักล่ากำลังเก็บเกี่ยว มาดูสิว่ามันคืออะไร <laughs> ไปทางไหนดีเนาะ <laughs> เอาเลาะทางนี้แหละมาดูสิว่านักล่าเราจะล่าอะไรสัตว์ประหลาดที่มันบุกโลกในวันนี้ หนึ่งชีวิตสองสามสี่ นักล่าเรามีสี่ชีวิตครับ หรือว่าผมนับผิดมีทางนู้นด้วยตัวนั่นนะ ดูครับใบไม้มันริกหมดเลยครับท่านผู้ชม <laughs> นู่ เต็มเลยนี่ มันกินใบอะไรลุง นี่ นี่ครับนี่ครับเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับมันเป็นแมงกีนูนครับดูครับยิบสายยิบสายแล้วครับเหือละลายมากเลยตะพื้ตะพือมากเลยโอ้มันกำลังกอกเคนียด้วยท่านผู้ชมนี่ลุง นี่กอกเคนียเลยนี่มันช่วยกันด้วย <laughs> นี่มันช่วยกันด้วยนี่คู่นี่ ดูครับ
จับเตอโจ
บ้า
อย่าปล่อยให้มันนาน
ดูครับ ดูนายพรานเราครับอุ้ยแป้งเต็มไปหมดเลย <laughs> สนามนะดูหนูครับเต็มไปหมดเลยพี่น้อง
นู่นทางนู่นน่ะ
นู่
ละริกเลย
ดูครับใบไม้เนี่ยมัน กินจนเหลือแต่อะไรนะเหลือแต่กิ่งก้านนะครับ อ๋อ ตรงไหนมีใบยอต้นยอเย็นนิดน่ะ
เอ๊ะทางนู้น
เอ้ย ในลุงนี่เยอะแยะเลยลุงนี่ บารุกนึ
มันเยอะจริงๆครับพี่น้อง
อ๋อดูครับท่านผู้ชม <laughs> ฝูงบินถล่มโลกเจ้ามาเลยจะมาถล่มโลก เดี๋ยวเจอพวกข้าจะจัดการพวกเจ้าแน่ๆเลย <laughs> นี่ท่านผู้ชมดู หยิบเอาหยิบเอาเลยแน่นอนตัว เอาไม่ไรลุงไปอาบน้ำใหม่ นี่ครับนี่เนี่ยเดี๋ยวจับไปดูเด้อท่านผู้ชมนี่ อึบเอ้ยจับกับเขาก็ได้ตัวหนึ่งตัว <laughs> ดูครับ อันนี้เขาเรียกว่าสายพันธุ์แมงกีนูนสีดำ แต่เป็นแมงกีนูนขาวเอิร์ธ จรานะหุยนอน จะเริ่มตรวจถ่ายแต่
ตัวอยู่ไหน
เอ้ยสปอยอยู่แมงเบีย ตัวอีปฏิไปบุญปรามตัวกระโดวิเคยคลาย วิคลายแมงยีนูนน่ะนู่นเละจะนำ
เจริญเอง จับนี่ก็
ลุง นู่นเดิมนู่น ตัวนั้นล่ะ นี่ครับท่านผู้ชม ว้าย
ไปดูในถังเขา
พอได้เกลมเลยเด็ดไป
ได้หลายอยู่
เอ๊ะพวกนั้นบ้านก็ไม่ได้อยู่แถวนี้ทำไมมันรู้วะ ฮะ ไอ้พวกนี่นะทำไมมันรู้ว่ามันมีวะเยอะ นะ เอ้ ไหน <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม เพื่อนทางนี้ก็มีครับนี่ครับ
อยากรู้ไหมมันกินอะไรมันกินยอดข้าว
ใบยอไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ใบยอนี่
ไม่มันกินยอดข้าว มันกินยอดข้าว
ดูครับมัน
มันกินเหล้าขาว
นี่ท่านผู้ชมครับเยอะแยะเยอะแยะเลย รสดีต้องมาแล้วนี่ <laughs> ทำไมรสดีก็ใส่อะไรใส่เกลือ ได้บักดองแกล้มเหล้าขาวไปแล้ว ท่านผู้ชมเด้อดูครับเนี่ยมาเก็บเด้อนี่ครับ นายพรานเรากำลังออกล่านะครับนี่ครับ สี่ชีวิต นะครับ กำลังเก็บฝูงเอเลี่ยนบินถล่มโลก <laughs> มาเลยเอเลี่ยนแบบนี้อร่อยปาก <laughs> ดู <laughs> เจ้าดอง อันนี้อะไรนี่ไว้ป่าดงดิบอะไรนี่ไว้อยู่ตรงนี้นี่ลุงเยอะนี่ฮะ
អត់ទេទីអស់ខ្ញុំ you know.
อ๋อนี่แหล่งเพาะพันธุ์อยู่ตรงนี้เองนี่ <laughs> ดูท่านผู้ชม เก็บเอาเก็บเอาเลยเว้ยเก็บเอาเลยเนาะใครจะเก็บทิ้งเนาะ <laughs> ดูครับ <laughs> โอ้ยปกติผมเห็นแต่มันกินไอ้ อะไรนะใบยอตัว ไอ้นี่มันโอ้ใบนี่มันก็กินด้วยเนาะ นู่นนู่นลุงนี่เฮ้ยมันจะบินแล้วเอาตบมันเลย มือไม่ไหวเหมือนจกอย่างนั้นเลยเนี่ยนู่นน่าดังมันนู่นก็เป้นู่นไม่เบะ อี เรื่องเบรดเธอหน่วยกำลังเก็บครับท่านผู้ชม ใครสนใจก็ มีขายนะครับ กิโลกรัมละเท่าไรดอง1,000บ่ <laughs> อุ้ยทางนู้นว่า 2,000 ทางนู้นว่า 2,000 แต่โอ้ มาดูให้ทางนู้นขวดน้อยนู่นครับนู่นไอ้คนนั้นว่าขวดน้อยก็เอาแล้วแต่อุ้ย ก็ จริงๆแล้วแมงกีนูนเนี่ยก็จะได้กินในช่วงนี้แหละครับต้นฤดูฝนนะครับผม ช่วงที่ มันจะเริ่ม มากินใบยอก็ช่วงต้นฤดูฝนนะครับหลังจากนี้ก็จะหาตัวมันไม่เจอแล้ว นี่ครับดูก่อนครับ ท่านผู้ชมใครมาเห็นก็อย่าลืมกดแชร์ให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ นี่ครับแชร์ไปให้ไกล กดแชร์ตะพื้ตะพือเลยเนอะพ่อแม่พี่น้องนะครับผม นะครับ
ถ้าสนใจจะเก็บผมมาเด้อ
นั่นแหละครับใครบอกใครจะมาเก็บก็เรียนเชิญนะครับผมที่บ้านประทัดบุตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ อันนี้พอลูกอ่อนครับทำไมว่าเป็นลูกอ่อนครับ
ยังไม่ออก
ยังไม่ออก <laughs> พอลูกอ่อน พอลูกปวกเปียกเนี่ย วางจอพอลูกปวกเปียก นี่ท่านผู้ชม <laughs>
เฮ้ยมาสักตู้
หมอผีเขมรอุ๊ชิตับเห็นแมงกีนูน มันเป็นเอเลี่ยนชนิดหนึ่ง ที่มันชอบมาบุกถล่มโลก นี่เป็นยุงพันปีครับท่านผู้ชม ยุงนี้นะครับ ถ้าพวกผมไม่อยู่แถวนี้ห้ามเข้ายุงนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะเข้าแล้วออกไม่ได้ครับเพราะประตูมันปิด <laughs> อะไรก็ไม่รู้ครับ บืด โอ้ยมีบักพริกด้วยท่านผู้ชมนี่ พริกขี้หนู นะทางนู้นมีเยอะไหมทางนู้นน่ะ นี่ไอ้ต้นยีนิดตรงนั้นฝั่งนั้นน่ะ มันสูงเอ๊ะ นั่นน่ะนู่นไอ้ตรงนั้นก็เยอะแต่สูงครับท่านผู้ชม นู่น เต็มเลยนะทำยังไงอ่ะทีนี้ โอ้ย ดำเมี่ยมเลยครับนั่นน่ะตรงยอดนั่นน่ะ มีไม่ต่ำกว่า200-300 ตัวเด้อตรงนั้นน่ะ นี่แหละครับผมเอเลี่ยน บุกตำบลประทัดบุ <laughs> เจอนายพราน4 ชีวิต 5 ชีวิต
เรียบร้อยสละ
ดูดิ เดี๋ยวถือเองไป มาเด้อมาเด้อครับ เสียงดังไว้ก่อนครับไม่มีคนดูช่างมัน <laughs> กดไลค์กดแชร์กดตะพื้ตะพืออุ๊ชิตับด้วยเด้อนะครับท่านผู้ชม
เยอะแยะ
Very good นะครับนี่ ปอด นี่ ลุงช้างก็สนามมึงเกิดเลย นี่ครับ อ่ะต่อไปก็เป็น ถึงคราวเมนู อ่ะท่านผู้ชม นะครับภารกิจนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อย นี่ครับยุงเก่าแก่นะครับยุงเหงืออาย นะครับใครมาแถวนี้ครับระแวดระวังด้วยครับถ้าเข้ายุงนี้แล้วออกไม่ได้ครับประตูมันปิด <laughs> นี่ครับทีมงานล่าสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนนะครับ4 ชีวิต 5 ชีวิตนะครับแยกย้ายกันไปแล้วครับนี่ครับก็ อันนี้ก็ทางเจ้าดองลุงเยอะ นะครับแล้วก็ นี่ครับ
ได้แล้วคนน้อยหนึ่ง
คนน้อยหนึ่งมา ดูครับผู้บ่าวครับ ผู้บ่าวมักซี่ เนี่ย
ซีบ่ได้เมียท้องอยู่
ผู้บ่าวมักซี่อันนั้นซี่บ่เป็น ตัวนั้น เหล้าขาวอย่างเดียว <laughs> ไปดีกว่าท่านผู้ชม โอเคครับผมเนี่ยอุ๊ชิตับลาไปก่อนเด้อท่านผู้ชม นะครับ ก็วันนี้มา ดูก็จับกระยงครับบ้านผมเรียกว่ากระยงนะครับแมงกีนูนนะครับ ก็ได้หลายอยู่ครับ พอดีต้นมันสูง มันเลยหยิบไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวอุ๊ชิตับลาไปก่อนครับท่านผู้ชมนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดตะพื้ตะพือให้ผมด้วยนะครับถ้าใครไม่กดก็ แล้วแต่ <laughs>